ดุกด่างงามเพชรคีรีชนกับแดงงามชวนชมดุกด่างเพชรคีรีชนกับแดงงามชวนชม จากเข้าบังไกลนะครับเป็นแดงว่ากันว่าเป็นวัวที่แท่งได้จัดจานดีนะครับ
ไม่ตัวที่ ปีแรกมาเองว่าอย่าแรกแบบไหนเอง
นี่คือแดงงามชวนชมเรื่อยบัวข้าวข้องน้องบีมเข้าบังไกลนะครับ
แต่ว่าก้าวทั้งสองตัวน่ะก็ลง
จากเข้าบังไกลกับจากเข้าบังไกลกับแดงงามชวนชมนะครับ กับไผ่ล้อนะครับไผ่ล้อ สุดล้อกับสุดล้อดุกดางงามเพชรคีรีนะครับดุกดางงามเพชรคีรีก้องในก๊อก ไข่โกวิเชียนใจนะครับที่มาในว่าเชียนนะครับวันนี้ก็มาเต็มรูปเต็มกำลังนะครับ ดำกับข้าวข้าวกับดำนะครับกูนี้แลกกันนายครับ ไอ้แดงกันแทงจัดจานนะครับไอ้แดงกันแทงจัดจาน แทงได้ไม่ได้เรียวรู้ครับ อืมกดไป แทงได้แทงไป ไอ้ดำบะแทงไม่ได้ในรุ่นนี่แทง ไอ้แดงนี่ก็บอกว่าแทงจัดจานนะครับ
ตัวไหนต่อ แดงต่อ อ๋อเล่นเล่นแดงบ้าน เออเออเล่นแดงเล่นแดง อ่าอ่า เดี๋ยวถ้าเล่นแล้วนะหนูต้องเชียร์นะ
แล่ไปจาจานั่นนั่นนะครับแล่ก๊อกซ่อง อย่าแล่แค่ก๊อกเดียวคนนี้
พี่เชียร์เลยครับ
อืม นี่ไอ้ลำบากไป ให้แล้วสองนาทีนะครับให้แล้วสองนาที ระหว่างทางกับแทงนะครับไอ้ดำก็ยังมีปลายยอดเหมือนกันกดไปบนกัน ไอ้ล้อกับไอ้ล้อนะหัวเจียนกับ
ต่อ ต่อต่อต่อไม่ต่อไม่ต่อ
นี่ ไอ้ดำเริ่มมัดได้แล้ว มัดได้แล้ว แทงไม่ได้ก็มีปัญหากับควายแดงถ้าแทงได้ก็ว่ากันไปแล้ว นี่ รักไหนว่าเจี้ยนั่นนะล่อวะ <laughs> นี่เจ้าไหนดี ไอ้ว่าเจียนเจ้าไหนนุ่ยครับสามนาทีผ่านแล้วสามนาที นี่กดไปบน แทงแทงไม่ได้ได้ดอกอันช่วย นี่ปลายยอดต่างก้อยต่างกำมีกันอยู่
มันเลยใส่มันเลย
ผ่านแล้วนาทีนะครับผ่านแล้วนาที
บ่อยแดงเนอะ
ไอ้แดงแตกในดอกนั้นครับ อืม
ไอแดงทำงาน ไอแดงทำงานแล้วใช่ไหม
ไอ้แดงยัดปลายยอดดอกนั้น
ไอแดงทำงานใช่ไหม ทำงานแล้ว มันทำงานแล้วเห็นไหม ย่าบอกแล้วเดี๋ยวมันก็ทำงาน
เจ๊ก็ไม่เปย์ปนเลย
ฮะ
เจ๊ก็ไม่เปย์ปน
ยอมนะไก่ดำยอม ไอ้ล่อยังมีปลายยอดกับควายดำยังมีปลายยอด ผ่านแล้วเจ็ดนาทีนะครับผ่านแล้วเจ็ดนาที
เล่นแล้วเล่นแล้ว แดงทำงาน
แดงยังได้ไม้เดียวนะก็แดงยังได้ไม้เดียว
อย่าเลยอย่าแทงเลยนะอย่าเล่นเลยนะไอ้แดงเรานะนี่
แดงเป็นควายชนะครับ เก้านาทีครับเก้านาทีครับ เก้านาทีนะครับควายแดงเป็นควายชนะนะครับ แดงงามชวนชมเรื่อยบัวขาวจากข้อบางไกลนะครับเป็นควายชนะ